สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้ปีกไก่ไต้น้ำพี่น้อง ปีกไก่ไต้น้ำ สาวปุ้นเอาปีกเต็มมาเฮ็ดไต้น้ำ ตำเครื่องใส่หอมหอมแซ่บแซ่บกินกับผัก มีผักกาดหินจ้าพี่น้อง ผักอั่นชีลาว ผักกะจ้อนก็มีจ้า กับข้าวเหนียวร้อนร้อนพี่น้อง มาจ้า แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง เบิ่งนี่พู้นน่ะ โอ้ มื้อนี้เฮ็ดน้ำซดพร้อม ชิมน้ำเบิ่งก่อน อื้อ นัวคัก นำเลยพี่น้อง เอาลองชิมเบิ่ง จ้ำเบิ่งก่อน เป็นจั่งใดน้อ อื้อ แซ่บ อื้อ ปีกไก่ ปีกไก่เปื่อยเปื่อย อื้อ กินยากจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ อื้อ บรรยากาศยามมื้อวันจ้ะ อื้อ กับข้าวเหนียว อื้อ ฝูงบินต่ำก็มีพี่น้อง อื้อ อื้อ นำกับผักกาดหิน เบิ่งน่องเพิ่นบัดนี้ เอ้า สาวปุ้นเอาน่องก่อน ใช้มือโลดเนาะพี่น้อง กินผู้เดียวดอกจ้ะ พู้นน่ะ นำเลย อื้อ เน้นกับบ่เน้นข้าวอีกคือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง อื้อ อ๋อ ราดน้ำฉ่ำๆ พู้นน่ะ มาจ้ะ แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง โอ้ เอ้า อืม กัดเลย เอ้า กินยากจักหน่อย เครื่อง สาวปุ้นตำเครื่องใส่หลายหลาย เน้นเครื่องเลยพี่น้อง เครื่องแบบเน้นเน้น หอมเครื่อง อืม แซ่บ อืม นัว สาวปุ้นนึ่งเองเดะพี่น้อง อืม สองไม้สองมือ อืม ซดน้ำนัวนัว หืม กินอยู่กับท้องฮ้อง ท้องสาวปุ้นฮ้องกวกเลยพี่น้องว่าหั่น อืม อืม แม่ม มือสาวปุ้นเปื้อนหม้อนึ่ง <laughs> สาวปุ้นเอาหม้อนึ่งอัน หม้อนึ่งนึ่งไก่พี่น้อง ก้นหม้อเพิ่นน่ะ เคยถืกแขนสาวปุ้นพี่น้อง หม้อนึ่งสาวปุ้นเอามาไว้ท่านึ่งไก่ต่างหากเด้พี่น้อง สำหรับนึ่งไก่ไต้น้ำเด้จ้ะ หม้อนึ่งน้อย มาไว้ ใช้หม้อนึ่งนี่เฮ็ดง่ายพี่น้อง ปรุงจนต่ำก็หลาย ส่วนไปส่วนมาอยู่ พู้นน่ะ เปื่อยเปื่อย เอ้า บัดนี้ จั่งลูกชายสาวปุ้นพี่น้อง เพิ่นเล่นว่าวนำพ่อ เพิ่นพากันเล่นว่าวพี่น้อง นึ่งไก่สูตรสาวปุ้นนี่ เดี๋ยวท้ายคลิปสาวปุ้นสิบอกพี่น้อง มาไสน้อ คงเป็นตำ ต้ม แซ่บ กินเล่นเลยพี่น้อง ปีกไก่สาวปุ้นเอาแบบ ปีกเต็มแหมจ้ะ ปีกเต็มเพิ่นก็สิมีอันนี้นำ หม่อง หม่องเหง้าแขนเพิ่นแหมพี่น้อง เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ หัวไหล่รึเอิ้นว่าอิหยัง ก็สิมีปลายปีก ได้เต็มปีก ผักกะจ้อน จ้ำน้ำ หอมใบกะเพรา เอา ราด เน้นๆ บัดนี้ เอ้า ตีนไก่เปื่อย อั่น ไก่เปื่อยๆ พี่น้อง น้ำลงไป อื้อหือ กินยากจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ เครื่องเพิ่น เปื่อยคัก ฉ่ำ ความอันนี้แหมพี่น้อง ความนัว ความนัวนี่สิแทรกเข้าในอั่น เนื้อไก่หมดเลยจ้ะ พู้นน่ะ ความนัวความฉ่ำ เข้าในอั่น เนื้อไก่หมดเลยจ้ะ สาวปุ้นนึ่งสองน้ำเดะนี่พี่น้อง สองน้ำสุกพอดี ฉ่ำฉ่ำ พู้นล่ะ เน้นเน้น โอ้ย เสียงหัวเราะ ลูกชายสาวปุ้นพี่น้อง เพิ่นหยอกกัน คัก ผักกาดหินเข้ากันคัก กรอบกรอบ มีความหินขึ้นจมูกพี่น้อง แต่ว่าบ่แรงคือวาซาบิจ้ะ อืมอืม อืม วงเป็นจำ อืม แซ่บ ความเผ็ด ความนัว แทรกเข้าในเนื้อไก่หมดจ้ะ อืม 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 บ่ได้เด้ อย่ามายุ่งเด้อ ข้อยกำลังแซ่บ อย่ามากวนข้อยเด้อ ฝูงบินต่ำ อืม อืม ข้าวเหนียว เปิดกล่องไว้ โอ้ สาวปุ้นปิดไว้ก่อน อืม เอา แซ่บแซ่บ <laughs> ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ พู้นน่ะ บู๊ย เนื้อแน่นแน่น สมัยก็เล็กน้อยพี่น้อง ตอนสุดท้าย ผู้ใดก็อยากกิน อยากได้แฟนหล่อพะนะพี่น้อง ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อพะนะ จะว่าแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้อง เว้ากัน เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง อืม อืม หมด แซ่บ อืม แซ่บคัก นึ่งไก่ สาวปุ้น ก็สิมีไก่เนาะพี่น้อง ปีกไก่เต็ม สาวปุ้นทำความสะอาด ล้างทำความสะอาด แล้วบัดนี้สาวปุ้นเอาใส่หม้อนึ่งไว้ ล้างทำความสะอาดว่าจั่งใดว่าติพี่น้อง สาวปุ้นเอาเกลือ เอาเกลือซาวซาวล้าง ล้างน้ำคาวออกสองเที่ยพี่น้อง เอาเกลือซาวสองเที่ยล้างน้ำออก แต่ว่าเพิ่นสะอาดพู้นล่ะจ้า สะอาดแล้วบัดนี้สาวปุ้นเอาใส่ อั่น หม้อนึ่งน้อยสาวปุ้น หม้อนึ่งน้อยใส่ไว้ บัดนี้ เครื่องเด้จ้าบัดนี้ เครื่องสาวปุ้นก็สิมี อั่น พริกไทยจ้า พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้สาวปุ้น อั่น ใส่พริกไทยขาวอย่างเดียวจ้า พริกไทยขาว พริกไทยขาวแล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้นี่สี่ สี่หัวจ้า สี่หัวรึสี่ต้นเรานี่ล่ะพี่น้อง ตะไคร้สี่ พริกไทย บัดนี้ก็ใส่พริกแห้งนำก็ได้จ้า พริกแห้งนำจักประมาณสี่เม็ด พริกแห้งสี่หน่วย บัดนี้โขลกโขลกให้เข้ากัน ใส่กระเทียมนำจ้า กระเทียม หัวหอมแดง ตำใส่กันรวมกันเลยจ้า ให้ละเอียด บัดนี้สาวปุ้นมักให้อยากได้สีสันสวยงามบัดนี้ พี่น้องผู้ใดมักสีสันสวยงามหรือว่าย้านเครื่องบ่ถึง ใส่พริกแกงเผ็ดนำจ้าพี่น้อง พริกแกงเผ็ดตำใส่กันบัดนี้ โอ๊ย เครื่อง เครื่องก็สิพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง เครื่องพร้อมแล้ว โอ้ เสียงลม เครื่องพร้อมแล้วสาวปุ้นก็ตักใส่ อั่น ในหม้อไก่ หม้อนึ่งไก่นี่ล่ะจ้า บัดนี้ บ่ทันได้คน เอาน้ำล้างครก น้ำล้างครกที่เราตำเครื่องว่าหั้นนี่ ใส่จักสองโจก สองโจกน้อย สาวปุ้นมักซดน้ำก็ใส่ ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักซดน้ำก็ใส่น้อยก็ได้จ้า แล้วแต่สูตรผู้ใดมักเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวปุ้นนี่สิใส่หลายจักหน่อย กันว่าหม้อไหม้เนาะพี่น้อง บาดนี้ใส่แล้วก็คน บาดนี้ เราสิปรุงรส ปรุงรสชาติ สิมีปลาแดก พะเยชู พะเยชู มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยพี่น้อง แล้วก็ผงปรุงรสนำจักหน่อยจ้ะ บัดนี้คนคนคนให้เข้ากันบัดนี้ แตะซิมเบิ่งแหน่จักหน่อยก็ได้พี่น้อง หรือว่าพี่น้องสิกะก็ได้ สำหรับสาวปุ้นนี่บ่มีสูตรตายตัวแบบว่า อั่น จักช้อนจักหยังเดะพี่น้อง กะเอาประมาณว่า เออ ประมาณส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะมันแซ่บ แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้อง หั้นล่ะคนเข้ากันแล้วบัดนี้ ตั้งหม้อเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักเตาแก๊สเตาถ่านใช้ได้หมด ใช้เตาถ่านก็ได้ เตาถ่านหั้งแซ่บจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวปุ้นใช้เตาแก๊ส ใช้เตาแก๊สบัดนี้ก็นึ่ง ใส่หม้อนึ่งแล้ว ทางเทิงปากหม้อเดะบัดนี้ สาวปุ้นเอาถ้วยอีแป่ง ถ้วยอีแป่งใหญ่สาวปุ้น ประมาณส่ำนี้นะพี่น้อง ปิดฝาหม้อนึ่ง อั่น เอา อั่น ลายทางเทิงเพิ่นนี่ ปิด ปิดรูไว้บ่ให้ อั่น บ่ให้เพิ่น อั่น ไอออกแหมพี่น้อง เอาน้ำใส่บัดนี้ ใส่น้ำเกือบเต็มจ้ะ ใส่ในถ้วย รออีกประมาณสักพักใหญ่หนึ่งนะพี่น้อง น้ำเดือด น้ำเดือดก็เปลี่ยนน้ำ ใส่อีกน้ำหนึ่งเป็นน้ำที่สอง น้ำที่สองเดือดแล้ว ไก่ก็สุกพอดีจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะสูตรสาวปุ้น ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า